สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่ รับชมรับฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมมาในรายการตามหาความจริงนะครับวันนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่าในฐานะที่เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็น สมาชิกวุฒิสภา ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องว่า ในช่วงปีที่ผ่านมานั้น บ้านเมืองเรา ประเทศเรา ประสบปัญหาไม่ว่าด้านเศรษฐกิจสังคม และการเมืองมาพอสมควร นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านว่า ในฐานะชาวปากใต้นี้ต้องขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุทกภัยและวาตภัยที่ผ่านมา อย่างเต็มที่ทุกภาคส่วนไม่ว่าหน่วยราชการภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนทั่วไปในนามชาวใต้ผมขอขอบคุณด้วย และก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า บ้านเราเมืองเรานะครับอยู่ได้ ภายใต้บรมโพธิภารของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็อยากจะกราบเรียนพวกเราพี่น้องให้รักสามัคคีกันไว้ และก็ถือว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นพ่อเป็นหนึ่งเดียวของพวกเรา ขอให้รวมพลังรวมสามัคคีกันไว้นะครับในปีใหม่ที่จะถึงนี้ 2554 ผมก็ถือโอกาสตรงนี้ ขออำนวยอวยพร ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่งามนะครับ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ประสบ ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้บรรลุตามที่พึงปรารถนาตรงทุกประการและขอให้ทุกคนรักสามัคคีกันไว้ ขอให้ช่วย ให้ชาติบ้านเมืองของเรา และสามัคคีกันและที่สำคัญสุดผมเป็นการบริการวิสามัญติดตามเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเร่งรัดติดตามและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ขอให้เกิดสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องตำรวจทหารประชาชนครูทุกภาคส่วนนะครับ ตรงนั้นขอให้รักสามัคคีว่าพี่น้องมุสลิมหรือใครก็ตามขอให้รักสามัคคีกันไว้เพื่อให้เกิดสันติสุขในจังหวัดชายแดนใต้ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตามหาความจริง ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ TVD แห่งนี้ ด้วยจานดาวเทียมระบบ C-Band ThaiCom 5 ท่านผู้ชมสามารถรับชมพร้อมกัน 38 ประเทศในทวีปเอเชีย ท่านผู้ชมครับ รายการตามหาความจริงวันนี้ จะมีประเด็นเด็ด 2-3 ประเด็นมาพูดกันในรายการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ แนวทางการแก้ไขใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ท่านผู้ชมครับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผู้มีคุณวุฒิ มีประสบการณ์มากมาย นะครับ เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศไทยนะครับ ท่านเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นอดีตประธานผู้พิพากษา ศาลสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัว ท่านเป็นที่ปรึกษาปัจจุบันที่เป็นประธานที่ปรึกษากตตลประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี 6 สมัย ท่านครับดร.สมัคร เจียมบุรเศรษฐ์เป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างมากวันนี้จะมาให้มุมมองเกี่ยวกับการแก้ปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอต้อนรับท่านสมัครครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านสมัครครับแนวทางการแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยเกิดวิกฤตมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับ 6 ปีกว่าแล้วท่านมีแนวคิดอย่างไรในฐานะเป็นภาคเอกชนครับในการที่แก้ปัญหาครับ
<coughs> ขอบคุณมากครับคุณสุทินนะ <coughs> ตามจริงแล้วเนี่ยนะ ผมกับคุณสุทินก็ไปดู ไปลงไปทางใต้ตั้งแต่ปี 46 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งล้างไปไหนนะฮะ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางภาคใต้เนี่ยเราในฐานะประชาชนเราก็มีความเป็นห่วงใยประชาชน และก็เป็นห่วงใยทางภาคของราชการด้วย โดยเฉพาะทางด้านตำรวจนะฮะทหารและผู้ที่เสียสละในการที่จะ มาช่วยให้บ้านเมืองเกิดความสงบอันนี้ขึ้น ตั้งแต่ปี 46 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราลงไปเนี่ยปีหนึ่งประมาณเกือบ 10 กว่าครั้งนะฮะเราก็ได้พบเห็นสิ่งต่างๆมากมาย นะครับว่า และการช่วยเหลือของเราเนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือมากมายด้วย ใน 4 ปีนี้เราช่วยไปทั้งหมดเนี่ยหลายล้านบาทนะครับแล้วเราก็เข้าถึงตัวบุคคล ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีปัญหาหรือว่าที่มีปัญหาหรือมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนี่นะอย่างทันท่วงทีเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เราได้พบได้เห็นนั้นนะฮะถ้าหากจะให้ผมมา เอ่ยถึง ผมก็จะขอ บอกให้พวกเราได้ทราบว่าการที่จะแก้ไขปัญหาภาคใต้นั้นนะฮะตามสูตรของพวกเรานั้นนะถือว่าใช้คำว่า 113 คำว่า 113 หมายความว่าอะไรครับ เป็นโค้ดอยู่นะครับแต่มันความว่าเรา1ตัวแรกก็คือ1ข้อมูลข่าวสาร เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลของรัฐบาลเนี่ยจะมีมาทั้งหมดหลายข้อมูล มีทั้งหน่วยข่าวกรองแห่งชาติสมช.สำนักงานเพื่อความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ข่าวของทางด้านทหารข่าวของทางด้านตำรวจข่าวของทางด้านส่วนการปกครองซึ่งข่าวสารต่างๆที่มานั้นเนี่ย แตกต่างกันไม่รู้ว่าข่าวสารอันไหนเป็นข่าวสารที่มันตรงกับความเป็นจริง
ยังไม่เป็นเอกภาพ
ยังไม่เป็นเอกภาพเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องจัดสรรตัวข่าวสารนี้ประชุมให้เป็นหนึ่งเดียว
ครับ ครับ
นะฮะให้ข่าวสารนี้เป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ให้ออกมาสามารถที่จะ นำมาแก้ไขปัญหาได้
ครับ
ถ้าหากว่าเรา ไม่นำข้อมูลเหล่านี้มาคัดกรองซะก่อนหรือว่าเอามาตรวจสอบซะก่อนว่าข้อมูลใดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ สามารถนำมาแก้ไขปัญหาได้
ครับ
ก็จะเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะแก้ไม่ถูกจุดเพราะการแก้ไขปัญหานั้นต้องแก้ให้ถูกจุดถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้
มีคนเขาบอกว่าท่านสมัครครับมีคนเขาบอกว่าตราบใดที่ความรู้สึกทางรัฐเนี่ยรัฐะเนี่ย ทำความรู้สึกให้ประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดไม่มีความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเขาปลอดภัยในการเดินทางเนี่ย ตั้งแต่ปี47ต้นมาเขาบอกชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเขาเรากังวลไม่กลัวว่าความปลอดภัยไม่มีถ้ารัฐทำสิ่งที่ให้ความมั่นใจความปลอดภัยไม่ได้เนี่ยความสงบจะไม่เกิดขึ้นท่านมองอย่างนี้อย่างไรครับเรื่องนี้
ครับ ที่ท่านสุทินพูดนั้นถูกต้องนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าที่เมื่อกี้นี้ผมบอก113นั่นนะฮะหนึ่งอันถึงข้อมูลข่าวสาร
ครับ
อันที่สองนะครับคืออีกหนึ่งก็คือหนึ่งคำสั่ง
ครับ
อันนี้เนี่ยฮะตรงที่ท่านสุทินบอกนะเพราะว่าถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับมีหน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยนะทางภาคใต้เนี่ยมีหน่วยงานที่จะทำงานให้แก่ทางด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6-7 หน่วยงานซึ่งบางทีหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็เกิดการทำงานที่ไม่เป็นทีม
สับสน
แล้วก็ไม่การทำงานที่ไม่มีจุดหมายเดียวกัน
ไม่รู้จะไปสั่งไม่รู้จะไปฟังใคร
ก็ เกิดความขัดแย้งกันนะฮะเกิดความขัดแย้งในการปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลได้เท่าที่ควรแต่ถ้าหากว่าเราเป็นลักษณะที่เป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะหรือว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยลักษณะบริหารประเทศเป็นหนึ่งคำสั่ง ออกคำสั่งคำเดียวแล้วก็ทุกคนปฏิบัติเหมือนกันหมด รวมทั้งประชาชนทั้งอะไรนะครับประสิทธิภาพในการทำงานมันจะเกิดขึ้นคุณภาพต่างๆก็จะตามมาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับจึงมีความจำเป็นมากไม่ใช่ว่า พอไปฟังทางหน่วยงานหนึ่งก็ออกคำสั่งหนึ่งพออีกฟังอีกหน่วยงานหนึ่งก็ออกคำสั่งหนึ่งและฟังอีกหน่วยงานหนึ่งออกคำสั่งหนึ่งไอ้คำสั่งที่มีมากๆอย่างนี้มันจะกลายเป็นว่าไปตีกันเองนะครับแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนเท่าที่ควรประชาชนก็อกสั้นฝันแผนเพราะว่าไม่
จะสับสน
ทราบว่า มันข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไร
ครับ
นะแล้วก็ควรดำเนินการยังไงถึงจะถูกต้องเพราะว่าฟังข้อมูลข้างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งข้อมูลข้างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็เลยไอ้ความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้มันตีกันสำหรับของประชาชนไป
ครับ
ครับ
คือท่านตามความคิดของท่านสมัครเนี่ยแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลแต่ที่ผ่านมาหลายๆชุดนะครับไม่ว่าชุดนี้ชุดที่ผ่านมาท่านมองมุมมองของท่านในฐานะเป็นนักธุรกิจภาคเอกชนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านมองอย่างไรครับปัญหานี้
ผมนี่ฮะมาถึงข้อที่เมื่อกี้นี้บอกคืออันที่สามเนี่ย สามพัฒนาการนะฮะคือหนึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งข้อมูลหนึ่งคำสั่งสามพัฒนาการ
ครับ
เราจะต้องมีโครงการในการพัฒนาทางภาคใต้อย่างเป็นบูรณาการอย่างถาวรนะครับว่าที่จริงจังว่าการที่จะ พัฒนาภาคใต้เนี่ยนะฮะให้ 3-4 จังหวัดภาคใต้นี้นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นออนไลน์ทั้งหมดได้เนี่ยจะต้องทำยังไง
ครับ
นะครับคือหมายความว่ามีความเชื่อมโยงกันระหว่าง 3-4 จังหวัดภาคใต้นี้ให้เป็นลักษณะที่มองเห็นว่า ให้
ได้รับการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม
เกิดความสะดวกความอะไรต่างๆหรือว่าการที่เราจะสามารถที่จะเดินทางหรือการที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าจะเข้าอะไรให้มันเป็นลักษณะที่สามารถที่ช่วยได้โดยรวดเร็ว
การเดินทาง ครับ
แล้วก็คล่องตัวหน่อย
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญและสองการพัฒนาการของจังหวัดนั้นๆนะ
ครับ
ว่าจังหวัดนั้นๆเนี่ยควรจะมีโครงการพัฒนาอย่างไรเมื่อมีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยประชาชนก็จะมาช่วยทำงานช่วยทำการทำงานอะไรทั้งหลายจะเกิดเป็นรายได้ขึ้นทางด้านภาคใต้ก็จะเกิดมีอะไรคนที่จะมาคิดร้าย ก็จะค่อยๆหายไปเองเพราะว่ามันมีรายได้เกิดขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม จะได้เห็นว่าทางใต้นั้นจะมีเศรษฐกิจที่มั่นคงในอนาคตด้วย และอันที่สามนะฮะคือสามพัฒนาก็คือพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและรายได้ของประชาชนอันนี้นะฮะเราต้องรู้ว่าทางภาคใต้นั้นเนี่ยเราควรส่งเสริมทางเศรษฐกิจในด้านใด
ครับ
อะไรที่ดีสำหรับทางภาคใต้ นะฮะแล้วก็ปลูกพืชชนิดใดที่ควรปลูกมากที่สุดในทางใต้
คือเกาถูกที่คัน
ต้องทุกอย่างนะครับต้องลงให้ลึกให้ถึงปัญหา
ครับ
แล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาได้แต่ถ้าหากเราไม่รู้ว่าปัญหานี่มันเกิดขึ้นนี่มันอยู่ตรงไหนเราจะแก้ไขปัญหามันก็ยากครับ
ก็เหมือน
ครับ
เกา คันที่หลังไปเกาที่มือ
ครับ
ไม่ถูกที่คันหมายถึงว่า
มันไม่ถูกที่กันมันก็สูญเสียเยอะด้วย
สูญเสียไปเยอะ
ครับ
ที่เขารัฐบาลที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาลทุ่มเป็นนับแสนล้านในด้านความมั่นคงในการแก้ปัญหาทางใต้เนี่ยท่านมองเรื่องนี้อย่างไรครับในฐานะ ภาคเอกชนนะ
ถ้าหากเกิดการประสานงานกันอย่างที่ผมกราบเรียนเนี่ยนะครับว่าเป็น113เช่นนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพในการทำงานการค่าใช้จ่ายต่างๆของทางใต้เนี่ยก็จะ มีค่าใช้จ่ายน้อยลงแต่มีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
แล้วรายได้ทั้งหลายเนี่ยหรือเศรษฐกิจทั้งหลายก็จะตกไปของเป็นประชาชนมากที่สุด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อรายได้เกิดขึ้นแล้วก็การเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้นการทุกสิ่งทุกอย่างทางด้านถนนหนทางทางด้านไฟฟ้าทางด้านการศึกษาทางด้านอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่จะ คุ้มครองดูแล
ครับ
ทางภาคใต้เนี่ยให้เกิดความสงบสุขต่อไปได้
ที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ฝ่ายตรงข้ามก็คือผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยมักจะปล่อยข่าวว่า
ครับ
มักใช้ความรุนแรงเพื่อให้หวาดกลัว และก็ทาง บางครั้งเนี่ยทางรัฐเนี่ยก็แก้ปัญหาใน ถูกจุดมั่งไม่ถูกจุดมั่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเหิมเกริมบางครั้งทำให้ประชาชนในพื้นที่หวาดกลัวเสียวก็ไม่เป็นอันทำมาชีวิตที่วิถีชีวิตที่เขาจะเปลี่ยนแปลงไปเลยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่านมองว่าการแก้ปัญหาที่ผ่านมาภาพรวมเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นภาคเอกชนเนี่ยท่านมองคิดว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ย ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่ถูกต้องหรือมีแนวในทางที่จะแก้ไขยังไงครับแนะนำ
คือ รัฐบาลจะต้องมีเพิ่ม พัฒนาทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือด้วย
ครับ
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านภาคใต้เนี่ยนะครับผมกราบเรียนว่า ยังไม่ทันสมัยนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับประเทศที่เขาเจริญแล้วหรือว่าพัฒนาแล้ว
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะสามารถที่จะซูมจากนะฮะ
ครับ
จากดาวเทียมมามองเห็นคนกระทำความผิดได้
ครับ
แล้วผู้ที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือไปปราบปรามหรือไปจับกุมเนี่ยมันก็ง่ายต่อการตรวจสอบแล้วก็เราก็ไม่ต้องสูญเสียชีวิตของข้าราชการไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปสูญเสีย การค่าจ่ายอะไรที่เป็นจำนวนมาก เราจะมองไปทุกตรงจุดที่เกิดเหตุเลยเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่นะฮะ ที่ถ่ายมาจากดาวเทียมนี่จะสามารถที่จะปราบปรามได้อย่างมีประสิทธิภาพผลแล้วก็อย่างที่ผมว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สูญเสียประชาชนก็ไม่เดือดร้อนนะแต่ถ้าหากว่าเรา เครื่องไม้เครื่องมือของทางด้านรัฐบาลเราหรือว่าอะไรต่างๆนี่ก็ยังเป็นรองบุแบบนี้หรือว่าก็พูดบอกว่า เครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยยังแพ้ผู้ก่อการร้ายอย่างนี้นะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้ประชาชนเสียฝัน
เสียขวัญ
แล้วก็ประชาชนก็ และอีกอย่างหนึ่งก็จะไปสู้เขาก็ไม่ได้เพราะเขามีอะไรต่างๆได้ดีกว่าเราเขามีการสื่อสารติดต่อประสานงานดีกว่าเราแต่ของเราเองเนี่ยวิ่งชนกันอย่างนี้
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดปัญหาครับ
ครับอ๋อคือมีพี่น้องตำรวจทหารครูในพื้นที่เนี่ยเขาร้องทุกข์บ่นกันมามากคือตอนเป็นข่าวที่ญาติเขาเสียชีวิตบาดเจ็บเนี่ยข่าวก็ไปทำกันเต็มที่ก็ไปช่วยกันทีพอหลังจากนั้นปี2ปีผ่านมาหายเงียบเลยคือตอนนี้ความเยียวยาความช่วยเหลือก็ยังไม่ถึงเขาปี2ปีที่เขาร้องทุกข์มาผ่านรายการตามหาความจริงเนี่ย ท่านมีแนวนโยบายและแนวคิดอย่างไรที่จะแนะนำเสนอรัฐบาลว่าต้องช่วยให้เป็นบูรณาการให้เขามีความมั่นใจว่าเขาได้รับการช่วยเหลือตามที่สัญญาไว้ 100% แต่ที่ผ่านมาไม่ใช่100บางทีรอไปแล้ว2ปียังไม่ได้เลยท่านมองอย่างนี้ปัญหานี้ยังไงครับ
ปัญหาอย่างนี้นะครับ เราต้องเขาเรียกว่า direct sale
ครับ
หรือว่าเราเรียกว่าเราต้องถึงมือประชาชนโดย